สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องทำนายฝันเลขเด็ด วันนี้นะคะ EP ที่ 6.5 ในหมวดหมู่ตัวอักษรกอไก่นะคะ แล้วก่อนที่เราจะไปรับฟังนะคะ ฝากทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำนายฝัน และเพื่อที่ตัวท่านนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ กับทางช่องของเราละค่ะ ฝันเห็นกระต่ายนะคะทำนายว่าระยะนี้ท่านจะติดต่อกับคนต่างชาติ หรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่น ต่างภาค พวกเขาเหล่านี้นะคะ จะนำพาโชคลาภมาให้ จะมีเรื่องติดขัด ไม่ราบรื่นอันเนื่องมาจากคนรอบข้างนะคะ เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยนะคะ เป็นอย่างดีจะทำตัวห่างเหินนะคะ ด้านของความรัก คนโสดหน้าบานช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะเกินห้ามใจเลยทีเดียว มีคนเข้ามารุมล้อม เอาใจแบบไม่ขาดสายนะคะ ระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจเกิดขึ้น หรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายๆ อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาเข้าละค่ะ เพราะว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยได้นะคะ ด้านของการเงินการงาน จะมีโอกาสเดินทางไปทำงานในต่างถิ่น ต่างแดน หรือว่าต่างประเทศนะคะ แต่จะประสบความสำเร็จกลับมาอย่างดีเลยล่ะค่ะ งานที่ทำอยู่ร่วมกับผู้อื่นเป็นทีมหรือว่าเป็นคณะนะคะ จะมีปัญหาแตกแยก มีปากมีเสียงกันนะคะ ทะเลาะกัน เรื่องการเงินนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง เพราะความฟู่ฟ้าและใช้จ่ายแบบไม่ประหยัดของตัวคุณเองล่ะค่ะ ฝันเห็นกระต่ายสีขาวนะคะ ทำนายว่าใครที่คิดจะซื้อของ หรือขยับขยายธุรกิจก็ให้รีบทำนะคะ เพราะโอกาสกำลังดี ชีวิตราบเรียบนะคะ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง คุณควรระวังการควบคุมวาจานะคะ อย่าพลั้งปากพูดอะไรแบบไม่คิด ด้านความรักนะคะ คนที่อยากมีกิ๊ก คงต้องร้องเพลงรอไปอีกนานเลยล่ะค่ะ กว่าจะสมหวัง ปัญหาคาใจกับคนรักก็ต้องค่อยๆแก้ อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรงมาหักหาน้ำใจกันนะคะ คุณควรลดความขี้หึงลงบ้างสักนิดนะคะ เพราะว่ามีโอกาสทำให้คุณเลิกลากับคนรักได้ง่าย ด้านของการเงินการงานนะคะ ได้ลาภจากการทำงาน หรืออาจจะได้งานพิเศษทำแบบไม่คาดคิด คนที่มาทาบทามให้คุณไปทำงานด้วย มีมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ ยังไม่เหมาะแก่การโยกย้ายงาน รอประมาณช่วงสิ้นเดือนก่อนจะดีกว่านะคะ ใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ถ้าย้ายไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับการยอมรับที่ดีจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ฝันเห็นกระต่ายบาดเจ็บนะคะทำนายว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดีนะคะหากหนักใจเรื่องใดก็ตามควรเข้าไปหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษาศัตรูที่ไม่เคยถูกกันนะคะจะมาขอคืนดีคุณมักจะถูกนินทาให้ร้ายอยู่เสมอด้านของความรักนะคะคนโสดจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนความคิดที่เกี่ยวกับคนที่เข้ามาพัวพันอาจจะเปิดโอกาสทางด้านความสัมพันธ์ฉันเพื่อนคู่รักนะคะที่คบกันมานานถึงเวลาแล้วที่จะได้ประกาศเลิกดีเสียทีนะคะคุณมีโอกาสนะคะที่จะ ได้รับของขวัญของฝากจากคนรักละค่ะด้านของการเงินการงานนะคะใครที่กำลังทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากธนาคารนะคะระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่องนะคะทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบ ทุนรอนที่สะสมไว้นะคะจะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่างแต่จะประสบผลสำเร็จอย่างดีการเงินนะคะขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าความฟู่ฟ้าและใช้จ่ายอย่างไม่ประหยัดของคุณนั่นเองล่ะค่ะ ฝันเห็นกระต่ายหลายตัวนะคะทำนายว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้อาจจะยังไม่สำเร็จในทันทีทันใดแต่สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะโอกาสที่พบปะเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนเก่าหรือมีงานสังคมนะคะจะมีโอกาสอยู่บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนแบบฟลุกๆด้วยด้านของความรักนะคะคนที่คุณแอบชอบมักมีคนมาลุมชอบมากมายคราวนี้ล่ะค่ะถึงเวลาที่คุณต้องแข่งขันช่วงชิงคะแนนได้แล้วคุณจะพบกับคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือไม่ก็ตามคู่รักนะคะที่เลิกกันไปแล้วกว่าจะกลับมาคืนดีกันก็ต้องรออีกนานเลยล่ะค่ะหรือว่าต้องใช้เวลาอีกนานนะคะถึงจะมีโอกาสรีเทิร์น ด้านของการเงินการงานงานที่ต้องใช้การเจรจานะคะจะไม่บรรลุผลต้องหาหนทางอื่นหรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยจะเดือดร้อนเรื่องเงินจนถึงขั้นเป็นหนี้เข้าได้เลยล่ะค่ะก็เพราะว่าความประมาทและความไม่หนักแน่นของตัวคุณเองคุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนกหรือมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิมนะคะ เลขมงคลเสี่ยงโชคนะคะเลขเด่นคือเลข4เลขรองคือเลข1เลขมงคล41 44 12 142และ144ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทำนายฝันเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ